โอ้มีอเมซอนเลย
ก่อนอื่นต้องขอเอ่อเรียนท่านที่ปรึกษานะคะท่านนะคะ วันนี้จะขอย้ำว่าเราจะมาเป็นการพบ ขอปูพื้นสักห้านาทีในเรื่องว่า ในในระดับประเทศนะซึ่งทั้งประเทศเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดมี แบ่งออกมาเป็นสอง สอง สองประเภทนะคะประเภทแรกก็คือ เรือนะคะโรงแรมนะคะ รถมีอยู่ห้าสิบสามสมาคมนะคะ
คำสั่งนี้
ทีนี้ก็มีการเลือกประธานเขตพื้นที่นะคะประธานเขตพื้นที่เนี่ยเขตหนึ่งภาคเหนือเนี่ยค่ะมีอยู่แปดจังหวัดเชียงรายพะเยาแพร่น่านลำพูนลำปางแม่ฮ่องสอนคุณปทุมพรสมาคมมัคคุเทศก์ สามสมาคมและสมาคมหลักก็คือสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวจังหวัดพะเยา คือคุณมานพหารือนะคะที่หมดวาระลง ที่
ถ้าจังหวัดไหนที่มีมากกว่าหนึ่งมากกว่าสองเนี่ยอย่างเชียงรายมีเจ็ดเนี่ย คนที่จะเลือกก็คือเจ็ดสมาคมที่เป็นนายกตั้งสามคนไปเลือก ทีนี้เราก็ดูว่า เรามีสมาคมสมา ถ้าเกิดเราเลือกคนใดคนหนึ่งขึ้นมาเนี่ยคนนั้นต้องเป็นหลักเป็น
สั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ แต่งตั้ง กรรมการสรรหานะครับคำสั่งตัวนี้คือคำสั่งที่แต่งตั้งประธาน
จะให้ทุกท่านได้รับทราบและเข้าใจว่าสิ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันแล้วใครจะช่วย
หลังจากที่มีหนังสือจากสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในเรื่องของการสรรหาประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงรายนะคะในห้าสมาคมเราก็มองว่า หนังสือมีเนื้อความที่ ไม่ชัดเจนแล้วก็มีการริดรอนสิทธิ์ของสมาชิกในใน ฐานะของการเป็นสมาชิกของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะทบทวนในเรื่องของคำสั่งนะคะการประธานสรรหา นะคะประธานสรรหาในแต่ละเขตพื้นที่นะคะ อันที่สองในเรื่องของการคัดเลือก คณะกรรมการสรรหา ก็เอาจริงๆแล้วพอเราโควิดตั้งแต่เริ่มปีที่แล้วแล้วเนี่ยทางสมาคมเราห้าเครือข่ายแล้วก็อีกสิบเอ็ดชมรมเนี่ยค่ะเราก็ร่วมกันทำงานแล้วก็แก้ปัญหาไปร่วมกันพร้อมกับหอการค้าสภาอุตสาหกรรมทททนะคะซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ย ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงรายเนี่ย เรายังไม่ได้เห็นในการมาเชื่อมโยงหรือมามีกลไกในการแก้ปัญหาโควิดตั้งแต่ละลอกแรกจนถึงในวันนี้เราก็ยังไม่ได้มีการเชื่อมโยงกันในเรื่องของ จริงจังในการแก้ปัญหาในในด้านนี้ค่ะ ค่ะโดยที่ทางสมาคมเราและเครือข่ายนะคะเราก็ มาบริหารแล้วก็แก้ปัญหากันเองและช่วยเหลือเองอย่างเช่นว่า สถาบันของการเงินนะคะที่จะต้องมา มาช่วยผู้ประกอบการรายย่อยต่างๆ เอส เอ็ม อี Bank ออมสินนะคะนี่เราก็ พาผู้ประกอบการที่เดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารมัคคุเทศก์รถเช่านะคะแล้วก็บริษัททัวร์ต่างๆซึ่งโดนผลกระทบโดยตรง แล้วก็โรงแรมเนี่ยเราก็พาไปที่ เอส เอ็ม อี ไปพูดคุยไปขอหารือในเรื่องของการช่วยเหลือเงินกู้ในด้านต่างๆแล้วอีกทั้ง ทางเราเองได้ทำงานร่วมกับทางทททในเรื่องของในขณะเดียวกันที่เรามีปัญหาในเรื่องของ ผู้ประกอบการเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของการป้องกันป้องกัน ที่จะทำยังไงก็ได้ให้โควิดมันน้อยลงร่วมกับทางท่องเที่ยว และกีฬาและทททก็เราเราอ่ะหนึ่งในนั้นก็คือเราเป็นกรรมการของเอ่อ Amazing Thailand Sha นะคะหรือ เอส เอช เอ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเกราะป้องกันตัวหนึ่งที่จะดำเนินการไม่ให้โควิดเข้ามาในช่วงระลอกแรกจนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวได้ออกมาช่วยเหลือผู้ประกอบการทุกๆเครือข่ายของเราค่ะ